สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันใน mod Garten of Banban ซึ่ง mod นี้นะคะ ก็ได้มีการอัปเดตตัวละครมาสคอตของเราของเพื่อนหลากสีของโรงเรียนอนุบาล Garten of Banban ออกมา หก ตัวด้วยกันค่ะ มันก็จะมีไข่ทั้งหมด หก ใบด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะ jump scare ยังไงนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยเจ้า Jumbo Josh เขาบอกว่าเจ้า Jumbo Josh เนี่ยเป็นเพื่อนสีเขียวยักษ์ตัวบิ๊กเบิ้มจอมพลัง ซึ่งก็จะมีผิวสีเขียว มีมือทั้งสองข้างที่ทรงพลัง และเขาก็เป็นมาสคอตตัวแทนแห่งการกินผักค่ะ เพราะว่าเขาต้องการให้เด็กๆเนี่ยกินผักผลไม้จะได้แข็งแรงเหมือนกับเขาค่ะ
มีหน้าตัวสีเขียวเชียว ดูฟันเขาสิ
แต่ว่าดูมือของเขาดิ มือของเขาเปื้อนเลือดด้วย
แต่เขาไม่กินผักนะอ้อม <laughs> เขากินชาวบ้านดูดิมือเขาเปื้อนเลือดด้วย
แต่ว่าถ้าเราเข้าไปในเกมเขาไม่น่าจะกินผักนะเขาน่าจะกินเราแทน
ว้าเขาจะกินพี่เคนแล้วอ้อมช่วยพี่เคนด้วยอ๋ออ๋ออ๋อปล่อยพี่เคนไปอ๋อโดนอุ้มแล้ว
เฮ้ยเจ้าตัวนี้มันแข็งแกร่งที่สุดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยอย่ากินพี่เคนนะ โอ้โหนั่นกลิ่นปากแน่เหรอจัมโบ้จอร์ด
เลือกแพ้
ไปดีกว่า
ทำไมลูกพี่แข็งแกร่งแบบนี้ผมจะต้องให้ลูกพี่ลองกินอีกรอบนะ
อ๋อหอ
อุ้ยมันจับกินเลยดูดิ
คำเดียวเลย ซอยเลยนะซอยเป็นหมู่คณะเลยนะ อือหือทางจะแซ่บ
ดูฟันของลูกพี่จัมเบอร์จอร์ดดิต้องลองให้มาสู้กับโกเลมดูนะว่าลูกพี่จอร์ดเนี่ยเขาจะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โห ทีเดียว
โอ้โหไม่รอด
โกเลมเขาแบบตุยเย่ไปแล้วอ่ะ
ยังโหดนะจัมโบ้จอร์ดเนี่ย
ตกลงนายเป็นมาสคอตผักหรือว่านายเป็นฆาตกรกันแน่เนี่ย
อย่างนี้ต้องรุมอ้อมอายุเยอะอายุเยอะ
ไอตัวนี้มันเหมือนเจ้าบลูเลยเนาะ เจ้าบลูมันก็จะตัวอ้วนๆแบบทรงพลังแบบเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ไม่เกิด
เนาะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไปแล้วไปแล้ว
ไม่เหลือแล้วหลับสเบย
ท่าทางจะสู้ไม่ไหวนะ แต่ว่าลองให้มันสู้กับวอร์เดนดูก่อนเนาะ มาดูซิว่าวอร์เดนกับเจ้าจัมเบอร์จอร์ดเนี่ย ใครมันจะแข็งแกร่งกว่าใคร
เฮ้ยพี่เคนเชียร์ข้างวอร์เดนนะวอร์เดนโหดกว่าอยู่แล้วไปเลยวอร์เดน
ไปละไปละไปละเอาละเอาละตีกันละตีกันละ
ต่อยแล้วต่อยแล้วอือหืออ้าวเรียบร้อยเลย
สองทีวอร์เดนตายเลยอ่ะ
อุ้ยโหดสุดยอดเลย
เฮ้ยมันแข็งแกร่งกว่าวอร์เดนด้วยเหรอเนี่ย
เกินไป
นี่ขนาดมันยังไม่เปิดก่อนนะ ถ้าลอง jump scare ล่ะอ๋อพี่เคนอ๋อคือโอ้โหเฮ้ยมัน jump scare ทีเดียว เขายังไม่ทันรู้เรื่องเลยเขาตุยเย่ไปแล้ว
คำเดียวอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้นมาลองตัวที่สองกันต่อค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ ชื่อว่าบันบันค่ะ บันบันเนี่ย นอกจากเขาจะเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเนี่ย รูปร่างคล้ายๆกับน้องหมาตัวสีแดงนะคะ จุดเด่นในตัวของเขาเนี่ยคือจะมีเขานะคะ เขาของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเด่นเป็นรูปทรงกรวยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราดื้อกับเขาแล้วก็อาจจะโดนเข้าไปจับในห้องขังก็ได้นะ คล้ายๆกับห้องกักบริเวณของเด็กยังไงอย่างนั้นเลยแหละ ซึ่งก็ดูๆไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้นะคะ ดูเหมือนกับ devil ยังไงอย่างนั้นเลยแหละ เฮ้ยเขาว่าเหมือน devil ตัวปีศาจเลยอะ
โอ้โหชาวบ้านเขาก็ไม่เว้น
ดูดิ มันกินกันเองเลยอะเฮ้ย
โดนลูกหลงโดนลูกหลง
มันกินเจ้าจัมโบ้จอร์ดเข้าไปแล้ว แถมกินชาวบ้านเข้าไปในคำเดียวด้วยซ้ำอ่ะ
ไหนว่าแก๊งนี้เขากินผักกันนะอ้อมเขากินเนื้อชัดๆเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องลองให้มันสู้กับวอร์เดนดูนะ
เอาแล้วคำรามแล้วเอาแล้วนี่ทุบเลยทุบทุบ
อ๋ออ๋ออ๋อโหกี่ทีกี่ที หลายทีอยู่หลายทีอยู่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่วอร์เดนสู้สู้วอร์เดนสู้เขาอืม
อ๋อมันตีไม่แรงนะมันพยายามจะจับวอร์เดนกินน่ะ
ทุบเลยทุบเลย เฮ้ยมันอุ้มวอร์เดนไม่ขึ้นนะตัวใหญ่เกิน
มันพยายามจะ jump scare นะ
หัวสั่นเลยดูดิ <laughs> หัวสั่นลิ้นห้อยแล้ว เอาไงเงื้อ
โอ้น้องหมาของเขาน้องหมาบันๆของเขาไปซะละ
อู้ยังได้อยู่นะ
แสดงว่าวอร์เดนนี่ตีแรงกว่าเยอะเลยแล้วก็เลือดเยอะกว่าด้วยเอ๊ะแต่ว่าสองคนนี้เขาไม่ตีกันเองนะ
อ๋อมันต้องโดนลูกหลงอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่มันต้องโดนลูกหลงเขาเป็นพวกเดียวกันเฮ้อโอ้โห
นั่นไงเอาแล้วอ้าว อ้อมโดนกินไปด้วย
เดี๋ยวโอ้มันโหดแบบนี้เหรอเนี่ย
โดนก่อนได้เปรียบ
ลองดูดิถ้ามัน jump scare แล้วล่ะ
อ้าวเฮ้ย
เออ โหพี่แค่ดูท่า jump scare มันดิ
<laughs> ตุย
เฮ้ยมันมาไวมากเลยอ่ะมันวิ่งอย่างไวเลยอ่ะไม่น่าจะหนีมันทันนะถ้าเล่นแบบ Survivor แล้วก็ตัวต่อไปค่ะคือกระต่ายน้อยสีขาวตัวนี้เขาชื่อว่าบันบาลีน่าค่ะเขามีขนสีขาวราวกับเจ้ากระต่ายน้อยเนาะแล้วก็ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีเขาสีขาวนะคะสองเขาอยู่บนหัวแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะติดโบสีชมพูค่ะไว้ที่หูของเขาหนึ่งข้างค่ะ
อุ้ยยังสวยเลยเออเธอครับไม่ทราบว่ามีไลน์ไหมครับขอเบอร์ได้ไหมครับเนี่ยเห็นแล้วหลงหัวปักหัวปั๊มเลยนะครับอันนี้คุณชาวบ้านไปผมมีของขวัญมาให้
ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตัวแทนแห่งความเมตตาหรือเปล่าอ่ะ
จริงดินี่เมตตานะ
<laughs> น้องมีความเมตตากรุณาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห <laughs> พวกบทไม่ดีนะอ้อมบาปนะเอาแล้วเอาแล้ววอร์เดนมาแล้ว
อ๋อดูหน้าน้องดิหน้าน้องเหมือนกระต่ายน้อยบันๆเลยอ่ะแต่ว่า
โอ้โห
น้องโหดมากเลยนะเรียกได้ว่าไม่มีความเมตตาเลยก็ว่าได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่ ทุบอยู่ทุบอยู่วอร์เดนสู้เขาวอร์เดนสู้เขาเอ้าเดี๋ยวก่อนผิดคู่เอ้า
น้องเป็นถึงมาสคอตของโรงเรียนเลยนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะมันไปอีท่าไหนมันเป็นอย่างนั้นล่ะอ้อม
<laughs>
เอ้าทำไมบันบันไปด้วยล่ะ
ทำไมน้องถึงโหดร้ายอะไรเช่นนี้ เอาล่ะเรามา jump scare กันดูดีกว่าโอ้โหฮึ
วิเดียวถึงตัวเลย
เฮ้เคนมัน jump scare ได้ไวมากเลยล่ะ
อันนี้ก็โหดเกิน
<laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะตัวนี้ก็น่ารักนะเขาชื่อว่ากัปตันฟิลเดอร์สซึ่งเจ้ากัปตันฟิลเดอร์สค่ะเขาบอกว่าร่างกายคล้ายๆกับคนแคระค่ะก็คล้ายๆกับคนแคระจริงๆอะเนาะแล้วสีผิวของน้องเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะคะแล้วน้องเนี่ยก็ชอบร้องคำว่าปุ้งกะอุกะปุ้งกะอุกะปุ้งกะอุกะแล้วน้องก็จะไล่จับกินชาวบ้านแบบนี้ง่ำง่ำ
อ๋อหอยเซฟเวอร์
ปุ้งกะอุกะปุ้งกะอุกะ
<laughs> มีกี่คนก็ไม่เหลือ
<laughs> น้องจับกินหมดนั่นแหละเพราะว่ากันว่าเจ้าตัวเนี้ยแรงดีไม่มีตกเลยนะน้องชอบกินชาวบ้านมากเลยอ่ะแสดงว่าถ้าเป็นเราเนี่ยก็คงจะไม่เหลือนะนี่ไงชาวบ้านอีกคนนึงก็ไม่รอดโอ้สองรุมหนึ่งเลยถ้าเกิดแบบว่าให้มาสู้กับวอร์เดนล่ะจะเป็นยังไง
เอ้า ไปกันหมดเลยดูดิ
ไอ้ลองดูเปล่าเฮ้ยวอร์เดนเลือกแล้ว
เอาละเอาแล้วคำรามแล้ว
เอาไงล่ะเอาไงล่ะทีนี้
นายเสร็จแน่อุก้าอุก้า
ไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยไปแล้วไปแล้ววอร์เดนไปแล้ว
เห็นหน้าตาเขาคล้ายกันอยู่นะน่าจะเป็นญาติห่างๆกันก็ได้นะ
เฮ้ยเขาว่าเหมือนมันต้อิงอ่ะ
อ้าวอ้าวไปด้วยแล้ว <laughs> เอาแล้วโตแล้วอืมทุบทุบ
เฮ้ยเอาเอาเอาพี่เคน เอาตีเลยตีเลย
อุ้ยมวยคู่นี้สูสีสูสีสูสีดูดีอือหือเรียบร้อย
เอาเลยเอาเลย โอ้โหเลือกไม่ถูกเฮ้ยแต่ว่าวอร์เดนก็ชนะอยู่ดีนั่นแหละ
ว้าวแชมป์เก่ายังครองแชมป์อยู่นะ
วอร์เดนน่าจะตีแรงกว่าแล้วก็เลือดเยอะกว่านะเอาเอาเอาลอง jump scare ดูดิเออคือโอ้ jump scare ไม่แพ้แบบตัวแรกๆเลยอ่ะดูดิ
ไม่เหลือนะไม่รอด
มันจับเรากินน่ะ ไม่เหลือซากเลย แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ เขาชื่อว่า Stinger Thing นะคะ เจ้า Stinger Thing เนี่ยคือร่างกายของเขาจะมีสีส้มนะคะ แล้วตัวของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแมงกะพรุนเนาะ
ตกลงเขาเป็นเอเลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
เขาว่าก็คล้ายๆกับเอเลี่ยนนั่นแหละ แล้วก็หนวดของเขาเนี่ยจะแทนลักษณะมือนะคะ หรือว่าแขนเนี่ยหลายๆแขนและหลายมือเนาะ เปรียบเสมือนกับว่าคล้ายๆกับให้มีความสามัคคีกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เอ้ยแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าหนวดของเขาเอาไว้จับเรากินหรือเปล่าเนี่ย
ดูซิไหลแขนกับสองแขนใครจะสู้ได้
อันนี้เขากำลังสู้กับวอร์เดนอยู่
อืมเอาแล้วเอาแล้วคู่นี้ก็สูสีเอาไปซะแล้ว
ยังไงเขาก็แพ้วอร์เดนอยู่ดีนั่นแหละ
หลับสเบยเลย
กระดูกมันคนละเบอร์กันแน่นอน
นี่เอาชาวบ้านไปลองดูซิเอาอะไรคุณชาวบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
อือหือ
เฮ้ยเดี๋ยวกันโอ้โห
กินหมูซะด้วย
โอ้ไวมากเลย มันจับยกแล้วก็จับกินเลยอ่ะ เฮ้ยมันจับพี่เคนกินด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อช่วยพี่เคนด้วยช่วยพี่เคนด้วย
อ๋อนี่ขนาดครีเอทีฟมันยังจะจับกินเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้แย่แล้วโอ้มันจะกินพี่เคนแล้วอ้าวว้า
ลองโกเลมดูดิ ไหวเปล่าไหวเปล่า
ดูปากมันดิ เอาเลยคุณโกเลมอ้าวไปซะแล้ว
ทีเดียวน็อกเลย นี่ใครจะช่วยได้เนี่ยไม่ไหว เราละ jump scare ดูดิ โอ้โห jump scare ไวมาก
คำเดียวอยู่เลย
one turn kill ไว้ล่ะเรียกได้ว่าถ้าโดนมันจับได้แล้วก็ไม่มีทางรอดแน่ๆแล้วก็เหลืออีกตัวนึงค่ะ ซึ่งตัวนี้เราชอบมากเลยค่ะ เขาชื่อว่า Opera Bird ค่ะ Opera Bird เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเป็นนกกระยางนะคะ แต่ดูลักษณะของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวแทนแห่งความยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ก็คือมันจะยิ้มอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วลำตัวของน้องเนี่ยจะเป็นลำตัวสีชมพูตัดกับสีม่วงนะคะ ลักษณะเด่นของน้องเนี่ยคือจะยิ้มนะคะแสดงว่าเขาชอบความสดใสร่าเริงไหนๆน้องยิ้มนะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห กินที่หัวสั่นหัวคลอนเลย
ยิ้มแล้วก็กินเลย ยิ้มแล้วก็กินหัวเลยว้าน้องหัวจุง
ตาแป๋วน่ารักจุง
น้องไม่ได้ฟักไข่เหรอ เฮ้ย น้องกำลังจะสู้กับวอร์เดนแล้ว
มาแล้วไหนลองดูซิใครจะอยู่ใครจะไป
มาดูซิว่าเจ้า Opera Bird เนี่ยจะสู้เจ้าวอร์เดนได้หรือเปล่านะ
นี่เลยหาเรื่องต่อหน้าต่อตา
วอร์เดนจัดการเลย
อือหือไม่จิกลูกตาจิกลูกตา นี่ไง
ฮะเดี๋ยวเฮ้ยใครจะชนะเนี่ยเฮ้ยลุ้นลุ้น
พี่เคนเชียร์วอร์เดนอยู่แล้ว
เขาเชียร์ Opera Bird แต่เขาว่า Opera Bird ของเขาไม่น่าจะสู้ไหวเปล่า
น่าดีไม่น่ารอดนะ ติดมุมแล้วอ้าวงานงอกแล้ว
โอ้ย
อ้าวไปซะแล้ว
วอร์เดนนี่มันแข็งแกร่งชะมัดเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องให้สู้กับจัมเบอร์จอร์จนะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคู่มวยที่สมน้ำสมเนื้อกันที่สุดแล้วล่ะ ลองให้เจ้า Opera Bird เนี่ยมา jump scare ดูดิ โอ้ย jump scare แบบทีเดียวตายอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเจ้าพวกนี้นี่โดนจับไม่ได้เนี่ย ถ้าเราโดนมันจับแล้วก็เราจะตุยแย่ทันทีเลย และถ้าให้เจ้าพวกผองเพื่อนหลากสี Garten of Banban มาลองบุกหมู่บ้านไมคราฟด้วยล่ะ มันจะเป็นยังไง
อือหือหมู่บ้านก็ไม่เหลือแล้วสิอ้อม
ดูดิโกลงโกเลมชาวบงชาวบ้านนี่แบบว่าทีเดียวตายมาเลยอ่ะ
คุณชาวบ้านหนีไป
โอ้นี่ไม่ต้องพูดถึงโจรเลยนะ รู้สึกแต่ว่ามันไม่ตีโจรนะ มันจะตีแต่พวกชาวบ้านเนาะ แล้วก็ตีกับ player ด้วยกันนะ
บ้านแหกอ่ะ
ดูดิเจ้าจัมโบ้จอร์จไล่จับชาวบ้านอย่าเลย แต่ว่าเจ้าบันบันตัดหน้าไปก่อนนะ เจ้าพวกนี้นี่โหดไม่แพ้เจ้าพวก Rainbow Friends เลยเนาะ ถ้าจะให้ท้าทายนะ ต้องลองเอาเจ้าพวก Rainbow Friends นะ กับเจ้าพวกมาสคอต Garten of Banban เนี่ย ลองมาสู้กันดูนะว่าระหว่างศึกสองฝ่ายเนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปอะนะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod ตัวละครมาสคอตของเราผองเพื่อนหลากสีของโรงเรียนอนุบาล Garten of Banban ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วแหละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย